มาจ้าพี่น้องแม่นุ่นที่พามันอุ่นเข่า ดังไฟอุ่นเข่าพี่น้องเอ้ย มื่อนี้ฝนพดทก ออกมาหลังบ้าน โอ้ยควันอุดเอาอยู่พี่น้องเลย เอามาสะบะควันแท้ละบัด ไม่ได้กิน หรูอยู่หลาดอกเนาะพี่น้อง ตามพื้นบ้านเฮานี่ละแม่นุ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยากเฮ็ดกิน เฮ็ดกินแบบบ้านเฮานี่ละพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่หรูอยู่หลาดอก แม่นุ่นก็ได้ เน็ตซ่าเด้ โอ้ยตายตาย โอ้ยมือคือดำแท้ ข้าวเจ้าก็มีพี่น้อง แล้วสิอุ่นข้าวเจ้า หุงกับบ่มีผู้กิน ก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้องมันกินข้าวเหนียว อันนี้ก็หุงไว้ซื่อๆบัดเทื่อ แขกไปไทยมา อยู่บ้านเพิ่นกินข้าวเจ้าอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นุ่นเพิ่นกินข้าวเหนียวบัดนี้ แล้วสิอุ่นไว้สิได้มันข้าวงามงามพี่น้องเลย ข้าวงามคักอีหลี แต่แม่นุ่นหักกินบ่ถนัดข้าวเจ้าแม่นุ่น กินข้าวเหนียว เธอหมู่เธอพวก เพิ่นเป็นคนโคราชเนาะเพิ่นก็เลยกินข้าวเจ้า แม่นุ่นเป็นคนเวียงจันทน์แม่นุ่นก็เลย กินข้าวเหนียวตัว เธอหมู่เธอพวกมาเฮ็ด งานมาเล่นมานั่นเขาเจ้าก็กินข้าว